สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ปีใหม่-ป๋าต๊อบสวีทออกสื่อรักหวาน สิบสี่ ปี เป็นคู่แท้กันและกัน ปีใหม่ สุมนต์รัตน์โพสต์ภาพหวานถึงป๋าต๊อบเนื่องในโอกาสวันเกิด สามสิบเจ็ด ปี บอกป๋าต๊อบคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่เคยเจ้าชู้ทำให้รู้สึกเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ก่อนหน้านี้ปีใหม่ สุมนต์รัตน์เคยโพสต์ซึ้งถึงป๋าต๊อบในโอกาสวันครบรอบ สิบเอ็ด ปี บอกภูมิใจและโชคดีมากที่ได้มาอยู่ในชีวิตของที่รัก ล่าสุดยังคงความหวานกันต่อเนื่องด้วยการโพสต์ภาพคู่หวานๆเนื่องในวันเกิดอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีของปีใหม่ พร้อมระบุแคปชั่นว่าของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตใหม่คือความรักที่พี่ต๊อบให้กับใหม่ พี่เลือกชีวิตที่ที่มีใหม่แต่ไม่มีสิ่งมึนเมาใดๆพี่แก้ไขทุกการกระทำที่ทำให้ใหม่มีน้ำตา พี่ไม่เคยเจ้าชู้กับคนอื่นอีกเลย และเลือกที่จะทำเจ้าชู้กับใหม่คนเดียว พี่ทำให้ใหม่รู้สึกว่าใหม่เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก และพี่ทำให้ใหม่รู้สึกว่าใหม่เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ขอบคุณนะคะที่รักใหม่ วันเกิดปีที่ สามสิบเจ็ด ตื่นมาด้วยความซาบซึ้งใจแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่วันครบรอบนะคะท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับที่เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดและชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่กันอย่างคับคั่ง และสำหรับทั้งคู่เมื่อมีเวลาว่างก็จะหาทริปไปเที่ยวกันตลอด โดยเฉพาะทะเลเพราะทั้งคู่ชอบดำน้ำกันมาก อย่างล่าสุดทั้งคู่ก็พากันไปเที่ยวที่บาหลีและทริปนี้ก็ไม่เหงา เพราะว่ามีเพื่อนซีอดีตนางแบบชื่อดังอย่างยู่ยี่อลิสาที่ควงลูกสาวคนเล็กไปร่วมสนุกในทริปนี้ด้วยเรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ยาวนานสำหรับยู่ยี่และป๋าต๊อบรวมถึงปีใหม่ เพราะเป็นเพื่อนที่อยู่กันทั้งยามทุกข์และยามสุขจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ป๋าต๊อบก็เป็นคนช่วยอุปการะเลี้ยงดูลูกๆของยู่ยี่ งานนี้ก็เลยได้เห็นคุณแม่ลูกสามยู่ยี่อลิสาโชว์หุ่นแซ่บถ่ายรูปกับทะเลสวยๆด้วยส่วนปีใหม่ก็ยังแซ่บไม่เบาเหมือนเดิม โดยปีใหม่เคยเผยว่าต้องบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงคนแรกที่มาจีบ รู้สึกว่าเขาแตกต่างจากทุกคนที่เราเคยเจอมาเลย เขาทำให้เรายิ้ม ทำให้เราหัวเราะ เขาเห็นความสุขเราสำคัญ อันนี้ก่อนหน้าที่เราจะลงประตูนรกไป แล้วเราลงประตูนรกไป สิ่งที่เราเห็นก็คือ ไม่ว่าใหม่จะทำให้เขาโกรธแค่ไหน ทะเลาะกันมากแค่ไหน หรือเขาไม่มีสติมากแค่ไหน แม้แต่ปลายนิ้วเขาก็ไม่เคยทำร้ายใหม่อาจจะเป็นคำพูด อาจจะเป็นอารมณ์ ใช่ แต่แม้แต่นิดนึงเขาก็ไม่เคยทำ ก็เลยคิดว่ามันเป็นการพนันที่น่าลง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก The League ขอบคุณครับ